สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการดักกุ้งนะครับ หลังจากที่ พักไปหลายอาทิตย์นะครับ โดยลุงทนคนเดิมครับ นี่นะฮะกุ้งขาวนะครับ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะ อันนี้เป็น คอนโดอันที่หนึ่งนะครับ
ไม่มัดเจ๊งนะจะบอกให้
อันนี้อันที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะฮะ
โอ้ย
กระดักกุ้งนะฮะซ่อมใบพัดไปด้วยนะฮะ กดแล้วมันไม่นั่นอ่ะเดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นอ่ะ เหมือนไฟข้างล่างมันมานิดเดียวนะพี่ลุง ไฟที่ออกไปตัวลายอ่ะ เอา test lamp ไหม นี่เรามาดูผลงานตอนเช้านะครับ ไซส์เดียวกันเป๊ะเลย ปลาค่อยคัดทีหลังเนาะ
นะครับทีหลังก็ได้
ตัวที่สองอะ วู้
มีตัวใหญ่ติดมาด้วยเว้ย
เรื่อยๆ
เข็มกระบาดลงก่อน ลุ้น
อันที่สามนะครับ
อันที่สามไม่ได้เรื่องอ่ะ มีกุ้งมีตัวเดียว
นิดเดียว ตรงนี้เป็ดมันกวน มันเลยไม่มา เดี๋ยววันนี้ดักเดี๋ยวไฟไปชาร์จ
กุ้งมันอยู่ฝั่งนี้อย่างเดียวว่ะ ฝั่งนี้ไม่ล่องหรอ